สวัสดีจ้าฮัลโหล大家好嚟整餸俾大家睇啊！今日整嗰啲啊酸湯酸酸酸甜甜湯，อันนี้จะเป็นแกงส้มนะคะ เรามาทำแกงส้มมามีน้ำพริกแกงส้มเนี่ยวันนี้ทำแบบอ่าง่าย ๆนะคะ เพราะว่าไม่สบายก็อยากจะกินอ่าแกงส้มแบบว่ามะละกอ แกงส้มมานี่เป็นแกงส้มแบบว่าน้ำน้ำไม่ข้นนะคะ เรามาทำกันเลยจ้า มีกระชายหน่อยนึง แกงส้มปลากระป๋องจ้ะ ปลากระป๋องกระป๋องหนึ่งเดี๋ยวเทน้ำออกหน่อยหนึ่ง ใส่น้ำพริกแกงส้มไปเลยวันนี้ทำแบบง่ายๆนะน้ำ อ่าแกงส้มปลากระป๋อง ใส่แบบสำเร็จรูปจะเป็นเป็นน้ำใสนะคะ แกงส้มแบบน้ำใสจ้า ใส่ปลากระป๋องเข้าไปเลย เดี๋ยวบี้บี้ปลากระป๋องก่อน บี้ปลากระป๋องก่อน ทำแบบน้ำใสจ้ะ เดี๋ยวบี้ปลากระป๋องก่อน 落啲罐頭魚落去啦，罐頭魚湯，藥整湯木瓜嘅啊，木瓜絲。โอเคจากขนาดนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นมะละกอซอย อ่าตำส้มตำเหลือนะคะ ก็จะมาทำแกงส้มจ้ะ ทำง่ายๆนะคะ แกงส้มง่ายๆจะรอให้เดือดก่อนนะคะ ใส่เกลือไปนิดนึง น้ำปลานิดนึง ใส่น้ำปลานิดนึงจ้ะ 落少少魚露落去，น้ำปลานิดนึง น้ำมะขามเปียกเพิ่มมะขามเปียกอีกนิดเดียวพอ มะขามเปียกนิดเดียวพอจ้ะ 落啲酸子落去，酸子汁落去 ก็รอให้เดือดก่อนนะคะ ใส่กระชายเข้าไปเลย ที่ก็รอให้เดือดก่อนนะคะ ใส่มะละกอเข้าไปมันก็ยุบแล้วจ้ะ มะละกอ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่จ้า มาจ้าเดือดแล้วจ้าแล้วมาชิมดูก่อนนะคะ เสียซีเหมยเส้นมาชิมดูก่อน โอเคแล้วจ้ะ ใส่น้ำตาลไปสองช้อน ชิมดูก่อนจ้า อืม โอเค พอดี เปรี้ยวๆหวานๆ ชื่นๆถิ่มๆมะละกอยังไม่นิ่มนะคะ ต้องต้มต่อไปเรื่อยๆจนไม่สุกอ่ะ มะละกอยังไม่สุกจ้ะรอให้มะละกอสุกก่อนนะคะ โอเค โอเค สุกแล้วจ้า แกงส้มง่ายๆของเราแบบสำเร็จรูปนะคะ ก็สุกแล้วนะคะ แกงส้มนี่จ้า แกงส้มปลากระป๋องมะละกอ โอเค อร่อยเหมือนกันนะคะ อร่อยดีจ้า ง่ายๆนะคะ แกงส้ม โอเคจ้า ไปแล้วจ้า จอยกินแต่กันบ๊ายบาย